ครับพี่น้องนี่ผมซื้อสั่งของจาก Lazada ครับ เป็นเป็นโดรนน้อยๆนะครับซื้อมามาลองเบิ่งมาลองมาลองเล่นเบิ่ง บินบินบินเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งมันจริง เปิดเบิ่งผมเปิดแล้ววะ แต่ว่ามันมีหยังแหน่นี่นี่เปิดเบิ่ง นี่ครับ มีโดรนตัวน้อยๆตัวหนึ่ง ประมาณนั้นครับ เห็นบ่ล่ะนี่ทั้งท้องมัน นี่ทั้งปีกมัน ทั้งปีก แล้วก็จะมี แนวบังคับตัวนี้ครับแม่นแนวบังคับ มีเสาอากาศขึ้นมานำ มีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ เป็นแบตเตอรี่คือ มีคู่มือบ่ อันนี้ที่มันที่มันอะไรคือผมว่า นี่อะไร นี่ที่มันคู่มือ คู่มือก็ เป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษครับ ภาษาจีนภาษาอังกฤษ นะครับ ตัวนี้ก็คือคู่มือกันละมั้งครับคู่มือแล้วก็ สแกนแอปเล่นแล้วครับนี่เป็นตัวนี้ ผมดูสิอันพื้นอันนี้เบิ่ง กลางปีก โดรนให้เบิ่ง นี่กระเป๋า ก็ <coughs> มีของแถมอีกอันหนึ่งอยู่มันจะเป็นหยังผมบ่จักเป็นคล้ายๆฟิลเตอร์นี่แหละ เดี๋ยวกลางปีกให้เบิ่ง อืม กลางแล้ว กลางแล้ว แต่ว่าเขาเจ้าว่าคัน เบิ่งในรีวิว คันผู้ใดมือใหม่ให้ นี่อันนี้เขาเจ้าแถมมานะ นี่แนวเขาเจ้าแถมมา ให้สวมปีกมันไว้ก่อนว่าซั่น อย่ามันอย่ามันอย่ามันไปตำหยังอย่ามันห่างว่าซั่นตัวคือผมว่า คันไปตำหยังมันสิห่าง